ไหว้เจ้าที่กลางบ้าน ใครมีชีวิตติดขัดมีแต่ปัญหา มีวิธีแก้ลองทำตามดูนะคะ ไหว้เจ้าที่ในบ้านจำเป็นไหม ทำไมต้องไหว้เจ้าที่ในบ้านด้วย ในเมื่อไหว้ศาลพระภูมิหน้าบ้านก็น่าจะพอแล้วนี่ เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครบางคนอาจสงสัย เอาล่ะ วันนี้ทางช่องของเรานำข้อมูลดีๆเป็นบทความสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อคลายข้อสงสัยระหว่างความเชื่อเรื่องเจ้าที่บ้านมาฝากกันนะคะกล่าวคือเจ้าที่ที่อยู่ในตัวบ้าน คือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของบ้านเจ้าของเรือน ที่ท่านอยู่ณที่แห่งนี้จุดนี้หรือบ้านแห่งนี้อยู่แล้ว โดยที่ท่านไม่ได้ถูกเชิญมาจากที่ไหน ซึ่งต่างกับศาลพระภูมิ ที่เป็นเจ้าที่ที่เราเชิญท่านลงมาเพื่อปกปักรักษา ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วคนละส่วนกันนะคะ การไหว้ดังกล่าวจึงเป็นการไหว้เจ้าที่ที่มีอยู่ในตัวบ้านนั่นล่ะค่ะเป็นการขอขมาในบางครั้งที่เราอาจทำอะไรล่วงเกินไป แถมยังไหว้เองเพราะไม่มีพิธีการที่ยุ่งยากนะคะ โดยเวลาไหว้ให้ไหว้เวลาเที่ยงของวันอังคารและวันเสาร์เป็นดีสุดค่ะ เพราะถือว่าเป็นวันลับหรือวันแข็งนั่นเอง การไหว้หรือพิธีไหว้นั้นก็ไม่ยุ่งยากนะคะ โดยในส่วนสิ่งของที่ต้องใช้ในการไหว้เจ้าที่ในบ้านนั้นมีดังนี้ค่ะ 1. เทียน2เล่ม 2. ธูป5ดอก 3. น้ำเปล่าหรือน้ำชาก็ได้5แก้วนะคะ 4. ดอกดาวเรือง9ดอก 5. หมากพลู9คำ 6. ผลไม้9ชนิด ให้เลือกผลไม้ที่มีความหมายดีนะคะ อย่างเช่น ส้ม ความหมายคือความร่ำรวยเงินทอง มั่งคั่ง สาลี่ ทำให้เงินไหลมาเทมา ทับทิม ครอบครัวมีความรักใคร่กลมเกลียว แอปเปิลช่วยปัดเป่าโรคร้ายต่างๆ ลำไย ความรัก ความสุข สับปะรด การมีสายตาก้าวไกล มีความรอบรู้ กล้วย การให้มีลูกมีหลาน มีลูกน้องบริวารที่ดีมากมาย แก้วมังกร ความรุ่งเรืองมีอำนาจวาสนา มะม่วง ความมีสติปัญญาเหนือผู้อื่น และลูกพลับ ที่สื่อความหมายว่าทำให้จิตใจหนักแน่น อยู่ในธรรม สามารถล่วงพ้นอุปสรรคนานาได้อย่างราบรื่น เป็นต้นค่ะ และ 7. ผ้าขาวบาง1ผืน โดยพิธีให้ปูผ้าขาวตรงกลางบ้านกะประมาณจากประตูบ้านถึงหลังบ้าน แล้วหาจุดกลางบ้านแล้วจัดวางของไหว้บนผ้าขาวหันหน้าเข้าบ้าน หลังจากนั้นจุดธูปเทียนแล้วกล่าวว่า ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ เจ้าของทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน บ้านเลขที่ บ้านหลังนี้ วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุลอะไรก็กล่าวไปนะคะ นำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวายเพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านจงโปรดงดโทษ เว้นโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรดช่วยให้ครอบครัวของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากธูปหมดแล้ว ให้ดับเทียนและจับพานพร้อมกล่าวว่า ขอเดน ขอทานให้ลูกให้หลานกิน เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเถิด หลังจากนั้นค่อยเก็บเอาของไหว้นำผลไม้ไปทาน หรือแจกเด็กๆก็ได้ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ จะเห็นได้ว่าไหว้เจ้าที่บ้านนั้นทำได้ไม่ยากเลย ไม่จำเป็นต้องนิมนต์พระหรือจ้างพราหมณ์เพื่อทำพิธีแต่อย่างใด พร้อมด้วยพิธีการไหว้เจ้าที่ในบ้านนั้น นอกจากจะได้บุญแล้ว ยังทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีความช่วยเหลือจุนเจือกันเป็นอย่างดี ให้พบกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พร้อมเกื้อหนุนให้ชีวิตดีมีแต่เฮงเฮงเฮงอีกด้วยนะคะ จบคลิปนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ